ส่วนเทพนรสิงห์88นั้นร่องน้ำน้ำเงินครับ ถ้าเทพนรสิงห์88ทำได้หนึ่งเที่ยวจะชนะเลิศของถ้วยพระราชทานทันทีครับ
ทั้งพี่ทั้งน้อง
ใช่
ทั้งจากนารายณ์และ88ครับ
เรามาดูว่าครับเราต้องมาถามว่าเพชรพิมายครับ จะมีตัวช่วยไหมเนาะเที่ยวเนี้ย
มีตัวแปรไหม
ไม่แน่ใจ
ยังไงยังไงแล้วในนามเจ้าภาพเพชรพิมายก็ถึงรอบชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทาน
ใช่
ใบใหญ่ พี่น้องชาวเรือพิมายมาชมมาเชียร์ให้กำลังใจ วันนี้ในนาม คณะผู้จัดท่านนายกบรรเจิดสอพิมาย นะครับ ได้จัดงานยิ่งใหญ่ห่างหายไปปีกว่านะท่านนายกเนาะปีนี้ก็กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ
เป็นมาตรฐานของสนามพิมายเราแหละครับ
ถือว่าสุดยอดครับเราก็ยังมีเรือยกขยงเนาะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพิมายครับอำเภอพิมายเนี่ยจังหวัดนครราชสีมาของเรา
ครับ
หนึ่งเดียวครับที่เริ่มต้น
ปีหน้าก็เจอกันอีก
ใช่ครับ
น้ำนี่ ถ้าน้ำน้อยก็ประมาณนี้น้ำมากก็จะเยอะกว่านี้นิดนึง
แต่ก็จะกักไว้เท่านี้เนาะพอแล้วท่านนายกบอกเอาไว้เท่านี้กำลังดี
เทียบทุนแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับผม
อยู่ฝั่งโน้นฝั่งอำเภอนั่นก็คือ
เพชรพิมายครับเรือเจ้าภาพ
ใช่ไหม
ใช่
อยู่
อาจารย์ประชุม
ครับอยู่ฝั่งนี้คือ
เทพนรสิงห์88
เอาถูกต้องครับ
ไม่มีวันตายครับจากเสาให้สระบุรีท่านชนิดเทพโอใบครับ
มาแล้วจ้า
ขาบอกแล้วท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าล่องน้ำแดงเหลือเจ้าภาพดูที่ว่าเที่ยวนี้จะกลับมาพลิกเหลือเอาชนะได้ไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินครับเทพรอละสิงห์แปดครับสิงห์ลายจากเสาให้สระบุรีครับอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งนี้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างกันใครดีใครอยู่แต่ว่าเสาร์อาทิตย์หน้าไปเจอกันที่สนามวัดช่องลมสิงห์บุรีครับดูที่ว่าเที่ยวนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเพชรพิมายเพชรพิมายจะพายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเปิดเลยพายเปิดอย่างเดียวแล้วเปิดอย่างเดียวแล้วดูที่ว่าเทพนรสิงห์เปิดเปิดเปิดดีแล้ว
เอาละครับเพชรพิมายบอกมาถึงจุดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วขออย่าลงไปขออย่างเดียวขึ้นก็ตำแหน่งไหนก็ได้เพชรบอกแต่ตอนนี้ได้รองชนะเลิศเพชรถือว่าสูงสุดแล้วเราเพชรเอ้ยเอาละครับเพชรพิมายเพชรพิมายเปิดไล่ตามมาไล่ตามเทพนรสิงห์88ก็มาเทพตามไล่ตามมาไล่ตามมาแต่ว่ายังไม่มีโอกาสกอดคอเพราะผันหน้าขาวยังคงไม่ให้กอดคอจ้า
เรียกว่าจะกอดได้ยังไงเพราะว่าห่างมาเยอะเหลือเกินห่างมาเยอะเหลือเกินล่องน้ำน้ำเงินในทีมงานเทพนรสิงห์88บอกว่าเที่ยวนี้88ขอหนีอย่างเดียว88ขอหนีอย่างเดียวว่ายังไงเพชรพิมายเพชรพิมายถึงแม้ว่ารู้ตัวว่าตัวเองจะเป็นรองตัวเองจะเป็นรองแต่ว่าไม่ยอมเลยเพชรพิมายเริ่มขยับแล้ว
ขยับแล้วในนามเพชรพิมายแต่เทพนรสิงห์88พยักร้ายไม่มีวันตายจากเสาไร่สระบุรีทันชนิดเทพโมไปบอกว่าได้ถ้วยพระราชทานแน่นอนแล้วว่าแล้วเทพนรสิงห์จะไปแรงแสงหนีอยู่เพชรพิมายก็บอกว่ากอด กอดได้แต่ได้ไม่ได้
เอาละเว้ยไม่แน่ละเว้ยเพชรพิมายโคนเท่ากันละเว้ยเพชรพิมายมันสู้เว้ยในเที่ยวนี้เพชรพิมายสู้แล้วเทพนรสิงห์ 88ตกใจตีหนี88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 หนีเข้าเส้นชัย
ขอบคุณครับ
ครับในนามผู้บรรยายเรือโอเพ่น